างค่อยขึ้นอีกทีหนึ่ง เราจะเดินไปทางหาดที่มีโขดหินดีไหม โอ๊ยกาย ไม่เจ็บได้ไหมลูกไม่เห็นเม้น <laughs> ก็จะคุยไปเรื่อยๆนะคะ ทำตัวเอง นี่คือทะเล ว้าวลูกจ๋าเปียก ตกขึ้นมาค่ะ ดูพระเอกของเรานะคะ เท้าก็เปียกสิลูกขึ้นแรง แล้วรองเท้าลูกไว้ไหนอะ โอเค แล้วก็เสี่ยงช้าเราทำงานนอกสถานที่ อะไรประมาณนั้นนะ เอาใบหนึ่งลูกพรุ่งนี้ เราทำงานนอกสถานที่ อะไรประมาณนั้นนะ เอาใบหนึ่งลูกพรุ่งนี้นะคะทุกคนแม่แจงขอบอกว่าเย็นจริง นอนหลับฝันดีนะแต่เรายังไม่ได้นอน นะ ลอตเตอรี่ไว้สักใบ พรุ่งนี้หวยออกเหรอ หยิบให้หน่อยใบหนึ่งจิ๊บจ่ายให้แม่ก่อนเลยแม่โอนให้เอาใบแจงเนาะ อาจจะผ่านทางมาใช่ไหม <laughs> จริงๆแล้วไม่ได้อยู่แถวนี้พอดีพี่แจงมาอบรมมาสัมมนาที่ระยองท่าทางลูกนะ เดี๋ยวขอบคุณที่ท่านเมตตา ให้เราได้มีโอกาสลงคลิปเผยแพร่ กระจ่างส่องนำทาง สัญจร เลไลน้อง วันนี้ไลฟ์สดนอกสถานที่ วันจันทร์ของงดไลฟ์สดนะคะถือว่าวันนี้เราชีวิต แล้วก็ความเป็นอยู่ของตนเองให้แก่เพื่อนๆพี่ๆน้องๆใน Facebook ทั่วไปได้รับทราบให้เพื่อนฟังอีกก่อน โอ้หนักแบบเขาเป็นนักดนตรีนะคะ เป็นนักดนตรี ป้าจะไม่เห็นเม้นนะคะขออนุญาตนะคะ ขออนุญาต ไลฟ์สด เพื่อ อะไร <laughs> มายังค้างที่พัทยานี่ระยองแล้วนะคะ ไม่มั่นใจว่าขณะนี้เวลาเท่าไหร่ เราไม่ นี่ นะคะ ขออนุญาตลงไลฟ์นะคะขอบคุณนะคะน้องแอนที่เข้ามาชมขอบคุณที่ท่านเมตตา ให้เราได้มีโอกาสลงคลิปเผยแพร่ ลายตานะคะไม่ลายเนาะสักหน่อยก็จะขึ้นรถกลับแล้ว อีกสักหน่อยก็ มืดไหมไม่มืดเหมือนอาจารย์ว่าถ้าถูกหวยรางวัลที่หนึ่งจะลาออกเลย นะคะ ชมบรรยากาศไปด้วยกันนะคะ แม่อยู่นี่ ยายามันลงไม่ได้นะลูกมันลึก
ไม่ได้ลง
ไม่ได้ลงไปโน่น โอ้มาอีกแล้วคลื่นหนึ่ง ชุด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 โอเค เราก็จะเถิบแต่ไม่ค่อยมีคนนะคะเพราะว่าน่าจะ แสงก็จะเยอะหน่อย ลมแรงแต่เป็นเหนียวเนาะ ที่ว่างค่อยขึ้นอีกทีหนึ่ง เราจะเดินไปทางหาดที่มีฝนอยู่ดีไหม โอ๊ยกาย ไม่เจ็บได้แค่ลูกโอเค ขอบคุณค่ะ ท่าทางลูกนะ เดี๋ยวไลฟ์สดของพี่แจงแม่แจงเนาะ คือปกติจะไลฟ์ทุกวันวันจันทร์ลูกจ๋ามันเปื้อน น้องกายนะคะ ก็ขอบคุณ คลิปเราก็มีสาระมั่งไม่มีมั่งเนาะแล้ว ขอบคุณที่ท่านเมตตา ให้เราได้มีโอกาสลงคลิปเผยแพร่ ไลฟ์เพื่อ อยากให้เพื่อนเห็น นี่ สดๆ นิดนึง อย่าตกใจนะคะโย่ รองเท้าแม่จะเปียก เราไม่เห็นเม้นของเพื่อนไม่รู้ว่าหนึ่งดวงตาเป็นของใครเอ่ย เราไม่เห็นเม้นของเพื่อนไม่รู้ว่าหนึ่งดวงตาเป็นของใครเอ่ย เดินมาเดินนิดนึงเนาะใครผ่านทางมาก็แวะมานะคะ ขึ้นด้วยกันนะ ขอบคุณนะคะ ไม่มั่นใจว่าตัวเองได้กี่นาทีแล้วคะเราทำงานนอกสถานที่ อะไรประมาณนั้นนะ <laughs> เอาใบหนึ่งลูกพรุ่งนี้ส้มตำนะคะ บ๊ายบายค่ะ ไลฟ์สดของพี่แจงแม่แจงเนาะ คือปกติจะไลฟ์ทุกวันวันจันทร์ลูกจ๋ามันเปื้อน ส้มตำนะคะ บ๊ายบายค่ะ พี่แจงเนาะที่ผ่านทางมานะ ผ่านทางมาก็ขอบคุณนะที่เข้าไลฟ์สด แล้วก็จะลงแล้วชีวิตแล้วก็ความเป็นอยู่ของตนเองให้แก่เพื่อนๆพี่ๆน้องๆใน Facebook ทั่วไปได้รับทราบ ผู้ดาว เห็นมองฟ้า เนื้อเพลงอาจจะเพี้ยนไปนะ ขึ้นด้วยกันนะ ขอบคุณนะคะ ไม่มั่นใจว่าตัวเองได้กี่นาทีแล้ว ท่าทางลูกนะ เดี๋ยว ลอตเตอรี่ไว้สักใบ พรุ่งนี้หวยออกเหรอ หยิบให้หน่อยใบหนึ่งจี๊บจ่ายให้แม่ก่อนเลยแม่โอนให้เอาใบ เราจะวิ่งไปไหนเนี่ยเรารวย เราหารกันไงได้ไหมอ่ะ สวัสดีน้องจิ๊บคนสวย ค่ะเราทำงานนอกสถานที่ อะไรประมาณนั้นนะ เอาใบหนึ่งลูกพรุ่งนี้ อาจจะงามเห็นปู ดูสิดูหมูป่า อะไรมันจำเนื้อเพลงไม่ได้ คีย์ไม่ต้องถามนะคีย์อาจจะไม่ถูกสักหน่อยเดี๋ยวก็จะลงแล้วนะคะพอเด็กๆเรียกเลยให้แม่คุณแม่ขึ้นลง เดินมาเดินนิดนึงเนาะใครผ่านทางมาก็แวะมานะคะ เพราะว่าเราไม่เห็นตอนกลางวันเราก็เลยไม่รู้ เดี๋ยวก็จะลงแล้ว ปกติแล้วไลฟ์สดมันไม่ให้มีเสียงอะไรรบกวน แม่อย่าดื้อนะลูกว่ายังไงนะ แม่อย่าดื้อนะแม่สุภาพเรียบร้อยค่ะ แล้วเราก็ชมแต่ถ้ามีใครแวะเวียนเข้ามาก็ ส่งข้อความมานะคะไม่รู้จะเอ๊ะนั่นหรือเปล่า เจิด ต้องเดินทางเผื่อจะถึงห้องพักนะคะ ขอบคุณนะคะ เพื่อนที่ผ่านทางมาคลิป กุ้งหอยนานา อยู่ในท้องทะเลวู้ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ขออนุญาตไลฟ์สดนอกสถานที่นะคะ พูดว่ายังค้างที่พัทยานี่ระยองแล้วนะคะ ไม่มั่นใจว่าขณะนี้เวลาเท่าไหร่ เราไม่โไปหนึ่งช็อตนะคะ เผื่อไอ้นั่นเบิ่งผู้ชายอีสานนะคะ สมกับเขาแล้วไม่ต้องห่วงนะคะ เรามีคนคุมมาด้วย ไลฟ์เพื่อ อยากให้เพื่อนเห็น นี่ สดสด ลูกสาวก็โทรมาเรียกขึ้นรถ <laughs> แต่ว่ามันมีเสียงเพลง อาจจะได้ลบก็ได้ไลฟ์นี้ แต่ไม่เป็นไรเนาะ วันไหนไปหนึ่ง ช็อตนะคะ เผื่อไอ้นั่นเบิ่งผู้ชายอีสานนะคะ สมกับเขาแล้วไม่ต้องห่วงนะคะ เรามีคนคุมมาด้วย กุ้งหอยนานา อยู่ในท้องทะเลวู้ วันจันทร์แต่เราเปลี่ยนวันนี้เพราะว่าเรามาสัมมนาที่ระยองนะคะ ก็เลยเปลี่ยนที่ไลฟ์สดอยู่ค่ะ สวัสดีครับ